ยังไงถ่ายภาพยังไง เนื้อยังไง storyboard ยังไง call to action ยังไง เฮ้ย แต่สิ่งทุกคนที่มองไม่เห็นคือการดูแลมือถือของคุณน่ะ ถ่ายเช็ด ไมค์เป่า เสียงรถ เออ ถ่ายเช็ด ไมค์เป่า เสียงรถ เออ เพื่อนๆช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหม ถ่ายเช็ดมาเอ่อ ไมค์เป่า เสียงรถ รถนี่คือรถตรงกลางนะ เอาเสียงกลางไมค์เป่า
ถ่ายเช็ด
เออโทษทีโอ้ย
ไมค์เป่า
ครูใจเบลอร์แล้ว
เสียงเช็ด
ถ่ายเช็ด ไมค์เป่า ลดลดเสียงลดเลยเนี่ยลดเสียงอ่ะลดเสียงลดเสียง เพื่อนๆลองพิมพ์มาดิอันนี้คือคอนเซปต์ใหม่นะเพิ่มเติม
ถ่ายเช็ด
ในคลิปคุณภาพ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนไปตัดต่ออันนี้ครูใจไปลองแล้ว
ไมค์เป่า
มันจะเข้ากันดีกับการตัดต่อเสียงระดับครึ่งนะเสียงครึ่งอ่าเสียงครึ่งใช้คำนี้ดีกว่าเสียงครึ่ง
เสียงกลาง
เพื่อนช่วยพิมพ์หน่อยค่ะ ถ่ายเช็ดอ่า ไม่เดี๋ยวก่อนถ้าถ้าถ่ายถ่ายนี่หมายถึงว่ากล้องตรงนี้ต้องเช็ดถ่ายเช็ดไมค์ก็ต้องเป่า เสียงกลางเสียงกลางหมายความว่าอ่าเสียง เห็นไหมคะเออเพราะฉะนั้นอันนี้คือไอเดียชัดๆใครที่เข้ามาแล้วคุณได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วครูใจขออนุญาตถามหน่อยว่า อีกรอบหนึ่งที่ทุกคนไปไปฟังตามเอ่อที่นั่นต่างๆที่เขาบอกคุณมาว่าเออภาพชัดคมชัดแต่ลึกขนาดนี้ไหมแต่ลึกขนาดนี้ไหมว่าเฮ้ยเพื่อนอย่าลืมนะทุกครั้งต้อง เช็ดหน้ากล้องต้องเอาไมค์เนี่ยเออค้างค้างหน่อยคะอืมแม่แม่แม่อ่ะ ถามหน่อยว่าเคยได้ยินไหมเคยรู้ไหมว่าห้องว่าแต่ละห้องที่ไปเรียนมาเขาพูดได้ขนาดเนี้ยเออต้องให้เครดิตน้องน้องมาแบ่งปันอ่ะปกติแล้วนะน้องมาแบ่งปันเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเรียนรู้กับโค้ชมีนานะคะ ไม่ลึกแบบนี้ค่ะเฮ้ยพี่จริงๆอ่ะพอแม่ออนเน็ตไม่ค่อยดีค่ะเนี่ยทุกคนเอาไปเป็นทำงั้นต่อไปนี้ทุกคนทำประจำเลยนะทำประจำเดี๋ยวครูใจว่าจะสอนเรื่องโฟกัสก็ยังไม่ได้สอนเลยนะคะเดี๋ยววันหลังอ่ะเนี่ยจอเนี้ยตอนแรกว่าจะขึ้นให้เพื่อนดูนะเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะอ่ะโอเค ไม่ค้างไม่ค้างโอเคค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ใครเข้ามานะเอ้ยได้ใครที่อยู่ข้างนอกนะใครที่อยู่ข้างนอกนะคะลงมามีปฏิสัมพันธ์กันหน่อยอ่านเพื่อนครูใจขอให้ได้หกสิบได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวครูใจบอกต่อว่า เอ ไอ ดันคลิปคุณภาพแล้วดันอะไรอีกเออมันมีอีกเยอะนะอีกเยอะที่เราได้เรียนรู้จากน้องด้วยอ่า เพื่อนๆครูใจขออนุญาตบอกนิดนึงนะวันนี้ก็สุดๆแล้วค่ะอ่า แม่แม่บอกเฮ้ยจริงแม่คือมันเป็นเรื่องที่เราอะเรามองผ่านอะมองผ่านอะจริงๆอะเราควรจะคิดได้เลยนะอันนี้คือมองมองเขาเรียกว่ามองมองขาดอะ พอเราเออว่ะ มาเราฟังเออเด็กรุ่นใหม่กับเด็กรุ่นเก่าทุกคนเห็นไหมคะเราก็เท่าเทียมกันเหมือนกันเพราะความรู้ที่ได้เนี่ยโอเคเลยอ่ะครูใจส่งกล่องให้แล้วต่อไปนะคะครูใจขอแบ่งปันอีกนิดนึงถามทุกคนเลยนะถ้าทุกคน ถามนะคะส่วนมากส่วนมากนะ
เรื่องเล็กๆแต่
ส่วนมากที่เราเคยได้ยินคือทุกคนทำคลิปนะแล้วเอาผลลัพธ์ ขึ้นข้างหน้าเพื่อเป็นการดึงดูดคนเรื่องเล็กแต่ยิ่งใหญ่ใช่แม่เรื่องเล็กๆแต่มันเรื่องใหญ่นะเออ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไอ้ยี่ห้อดังๆอะแม่ใช่ป่ะไอ้ยี่ห้อดังๆอะที่มันราคาแพงอะไอ้รุ่นสิบเอ็ดรุ่นสิบสองรุ่นสิบห้าอะไรไม่ต้องเลยแค่คุณเช็ดหน้ากล้องอะเออ อ่ะ ต่อไปแม่ลืมอีกแล้ว อ่ะต่อนะเวลาคุณทำคลิปเสร็จเวลาคุณทำคลิปเสร็จใช่ไหมส่วนมากเขาจะบอกว่าเพื่อนๆเอาผลลัพธ์ขึ้นก่อน เอาผลลัพธ์ขึ้นก่อน
เดี๋ยวส่งแปะกล้วยไปให้กิน
ใช่ไหมอ่ะถามหน่อยว่าใช่ไหมคะเพื่อน ที่ทุกคนไปฟังมาตามห้องต่างๆเขาจะบอกเดี๋ยวส่งแปะกล้วยไปให้กินขอบคุณค่ะแม่ เขาจะบอกเสมอว่าทุกคนคลิปที่เราทำนะเอาผลลัพธ์ขึ้นก่อนจะดีมากเลยนะใช่ป่ะทุกคนได้ยินคำนี้ใช่ไหมอ่ะใครว่าใช่พิมพ์คำว่าใช่หน่อยส่วนมากเขาจะแบ่งปันแบบนี้ใช่หรือไม่ อ่าอ่ะทุกคนเอาผลลัพธ์ขึ้นสิจะดีเขาเห็นผลลัพธ์แล้วเขาจะอยากดูข้างในเออเฮ้ย แต่ครูใจ ขอบอกเลยนะไอ้คำเนี้ยเฮ้ยมันใช้ได้ประโยชน์จริงนะคำเนี้ย คำเนี้ยมันใช้ได้ประโยชน์เลยอ่ะ เวลาเราทำคลิปนะเวลาเราทำคลิป เวลาเราทำคลิป เอาปัญหาขึ้นมา อันนี้ก็ต้องให้เครดิตน้องนะเครดิตน้อง โค้ชมีนาลูกแม่หน่อยชวนลองอันนี้ต้องให้เครดิต คือนะคะอันคือน้องก็บอกว่าเอ่อ ถ้าเอาปัญหาแต่อันนี้ต้องให้เครดิตแม่หน่อยดีกว่ามั้งถ้าเราเอาปัญหาขึ้นมาก่อนอะ เฮ้ยเนี่ยทำไม่ได้เลยเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้เลยเนี่ยแล้วเราก็บอกว่า อยากรู้วิธีแก้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้อะไรมาเนี่ยคือเราเอาปัญหาขึ้นก่อนสมมติเอ่อ สมมติเอ่อถ้าใครดูคลิปอ่ะดูดูคลิปของครูใจนะที่ครูใจพูดกับหมานะที่แบบว่าโอ๊ยดูนี่เนี่ย ลบก็ลบไม่ได้เต็มไปหมดเลยเนี่ยเออเนี่ยเรียกว่าเอาปัญหาขึ้นมาเนี่ยเอาปัญหาขึ้นมาน้องเขาก็จะเอาปัญหามันเออตรงตรงใจอะพอพูดขึ้นมาเฮ้ยตรงใจเราเลยเอาปัญหาขึ้นมา เมื่อคนมาดูคลิปเราเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรปัญหามันมีอะไรปะวะแต่น้องตบท้ายว่าไงปะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงบอกหน่อยได้ไหมอ่ะก็แสดงว่าเขาต้องการ call to action ให้คนอื่นมาพิมพ์คอมเมนต์เพื่อดันคอมเมนต์เนี่ยน้องย้ำเสมอ ผมก็แล้วว่าเออว่ะ เออดีนะเนี่ยพูดไปพูดมาเฮ้ย น้องกับเรามีความคิดตรงกันเพราะครูใจก็จะชอบทางนี้ปัญหามาก่อน นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกใครจะเอาผลลัพธ์ขึ้นหรือปัญหาขึ้นไม่มีผิดไม่มีถูกแต่สิ่งที่เราจะต้องคำนึงคือ
ทอดสะพานให้เดินข้าม
เวลาทำคลิป อย่าเอาตัวเองเป็นหลักว่าฉันอยากได้นู่นอยากได้นี่ให้มองที่ปัญหาของลูกค้า เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญไม่ว่าคุณจะไปฟังห้องไหนเฮ้ยต้องเอาปัญหาขึ้นก่อนนะ เอาผลลัพธ์ขึ้นก่อนนะเมื่อทำคลิปเสร็จ แต่คุณใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อกี้ครูใจพูดว่าอะไรนะเพื่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกคุณเอามาเขาเรียกว่าทอดสะพานให้เดินข้ามมาจากได้ของไปอาชา แหมแหมพูดเฉพาะเลยนะแม่เพราะฉะนั้นใครจะเอาปัญหาขึ้นหรือใครจะเอาผลลัพธ์ขึ้นเวลาคุณทำคอนเทนต์แล้วโพสต์ไปถูกไหมคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ระหว่างคุณเอาปัญหาขึ้นเอาคอมเมนต์ขึ้นให้คุณนึกถึงเสมอว่าคลิปนี้ที่ฉันทำ ฉัน ไม่ได้ดูเองคนอื่นดูคนอื่นเป็นกระจก เพราะเราเป็นผู้ขายไม่ใช่ผู้ซื้อ เราต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเขาต้องการอะไรนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คลิปเรามีคุณภาพมันใครที่ ฟังหลักกงหลักการทุกคนบอกได้ดีหมดหลักการแบบนี้ แต่ถ้ายังเอาตัวเองอ่ะเป็นผู้ซื้ออยู่นะ ไม่ประสบความสำเร็จในการทำคอนเทนต์เพราะฉะนั้นเเพื่อนฟังวันนี้แล้วก็ลองเอาไปคิดดูนะว่าเฮ้ยสิ่งที่ครูใจแบ่งปันวันนี้ มันใช่หรือไม่ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะคะโค้ชมีนานะคะที่มาแบ่ง ที่มาแบ่งปันนะคะความรู้เมื่อวันเสาร์ถ้าใครอยากจะมีความรู้มากๆกว่านี้นะคะมาเรียนครูใจได้ทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์นะคะเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่ที่วัดเฉลิมพระเกียรติซึ่งต้องขอขอบคุณท่านรักษาการเจ้าวาดเนาะให้สถานที่เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเรามา เรามาให้ไม่ได้มาเก็บค่าคอร์สไม่ได้เปิดคอร์สไม่ได้เปิดบิลใดๆทั้งสิ้น เราสอนเป็นวิทยาทานและสิ่งที่สำคัญคือต้องขอขอบคุณน้องมีนา หรือโค้ชมีนาที่เข้ามาแบ่งปัน หรือโค้ชคนอื่นๆที่เข้ามาร่วมมาแบ่งปันให้ความสุขถือว่าใครที่มาตรงนี้แล้วคุณได้ประโยชน์เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดคุณมาเรียนกับครูใจ คุณได้พื้นฐาน คุณก็ไปต่อยอดไปเรียนกับโค้ชดัง ๆ ได้ คุณจะถึงบางอ้อเลยนะคะ ถ้าคุณมาเรียนตรงนี้นะคะเอ่อที่ครูใจบอกให้ทุกคนมาเรียนนะครูใจไม่ได้มีอะไรไม่ได้เลยนะคือเพียงแต่ว่าเราแค่อยากจะบอกว่าฉันสอนคุณฉันแบ่งปันคุณ ฉันมีความสุข ถ้าคุณมีรายได้เรามีความสุข แล้วก็เราอยู่กันอย่างมีความสุข เออ แล้วก็ก่อนที่เราจะจบตรงนี้นะคะอ่าครูใจขอแบ่งปันนิดนึงนะคะว่าเออเมื่อวานเป็นการเรียนรู้ที่สนุกมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นอกไลฟ์ด้วยที่ที่ทำเซอร์ไพรส์ให้กับครูใจเนาะทำเซอร์ไพรส์ให้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยที่เซอร์ไพรส์ให้นะคะ เออแบบดีใจมากเลยแบบอุ้ยน่ารักอ่ะสอนด้วยแล้วก็ยิ่งเพื่อนๆก็มามีกำลังใจให้แล้วก็มาส่งให้ แล้วก็ยิ่งมีคงมีเค้กมาทักทายโอ้โหครูใจขอบคุณมากแม่จะทำให้ห้องแล้วเดี๋ยวทำเสร็จจะให้ครูมา แม่ทำเลยทำเลยเดี๋ยวรีบไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ครูใจกำลังมองอยู่ว่าครูใจจะอันนี้โอกาสหน้าแม่ที่ครูใจมองไว้นะครูใจอยากทำศูนย์ ศูนย์ที่เขาเรียกว่าอะไรห้องพัฒนา ห้องพัฒนาเกี่ยวกับออนไลน์ ก็คือครูใจอ่ะอยากมีสถานที่ว่าเออตรงนี้จังหวัดนี้นะ เป็นห้องที่ครูใจจะไปอบรมฟรีเป็นวิทยาทาน อย่างสมมติลพบุรีครูจะครูใจมองนะเฮ้ยที่ลพบุรีนี่แหละจะเป็นที่ที่หนึ่งวันที่แปดอืมจะทำทำวันที่แปดแล้วอ่ะครูใจอยากจะ ได้ตอนนี้ครูใจมองนะที่ลพบุรีอ่ะจะเป็นจะเป็นแหล่งที่ครูใจจะไปให้ความรู้ที่ลพบุรีละหนึ่งที่ละ ก็คือจะมีห้องอ่ะก็คือคุยกับเพื่อนไว้ หรือว่าบางคนอาจจะมีห้องให้ครูใจไว้สอนครูใจก็จะไปสอนนั้นคือคือจะมีแหล่งละตอนนี้ภาคกลางถ้าแม่ทำเสร็จก็จะมีแหล่งที่ราชบุรีที่หนึ่งลพบุรีที่หนึ่งก็คือปลายปลายภาคตะวันออกอ่ะปลายภาคอีสานเงี้ยคือถ้าได้สองที่จะดี แต่ตอนนี้มองอยู่ว่าจะมีแถวภาคเหนือไหมที่อย่างนครสวรรค์แต่ครูใจยังไม่รู้จักคนที่นครสวรรค์เลยนะอยากไปเปิดสอนตรงนั้นน่ะนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาตรงนี้นะคะก็มาแบ่งปันเอาความรู้ไปได้ครูใจสอนฟรีเป็นวิทยาทานไม่มีเอ่อค่าคอร์สใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เหลือตอนนี้ที่ครูใจมองนะถ้าแม่ให้โอกาสนะ แถวบ้านแม่ก็จะเป็นศูนย์ที่ครูใจจะไปสอนนะคะ แล้วก็ที่ลพบุรีที่หนึ่งได้สองที่ละตอนนี้กำลังมองสองที่ถ้าแม่ให้โอกาสนะ ส่วนภาคกลางอ่ะภาคกลางเอ่อตอนตอนบนอ่ะยังเลยอยากได้นครสวรรค์นะคะ แล้วก็ภาคใต้ภาคใต้ ภาคใต้ยังไม่ค่อยมีคนมาแถวประจวบน่ะประจวบเพชรยังไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะมีใครเด็ก TikTok จะโยนใครเข้ามาหาบ้างครูคะจะขอตัวก่อนค่ะแต่ใกล้อ่ะโอเคโอเค ทุกคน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 ขอบคุณค่ะเดี๋ยวดูเป้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะตกกุหลาบหมดอย่างแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวครูใจขอขอลงนะ แต่ว่าเพื่อนช่วยอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเหลือสองนาทีแป๊บนึงพี่ตุ่มพี่ตุ่มรอเป็นเพื่อนก่อนก่อนอ่าเดี๋ยวครูใจส่งกล่องแป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงพี่ตุ่มแป๊บนึงครูใจก็จะรอเหมือนกันโม้แล้วเนี่ยอ่าแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตเนาะครูใจขอแบ่งปันนะอ่ะอ่ะใครเข้ามาตรงนี้นะคะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ้าวสามสิบเหรียญเลยแป๊บหนึ่งสามสิบเหรียญอ่ะให้สองคนแป๊บหนึ่งพี่ตุ่มสองคนอ่าภายในหนึ่งนาทีอ่าแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะอ่าเพื่อนๆใครที่อยู่นอกห้องนะคะ มาเก็บนะคะ มาเก็บเอ่อเหรียญได้เลยนะคะ ตอนนี้นะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ครูใจด้วยนะคะอ่ะโอเคนะ เพื่อนๆสองนาทีพี่ตุ่มแป๊บหนึ่งค่ะ พี่ตุ่มแป๊บหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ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 วันนี้แม่โอไปไหนไม่เจอเลย ไม่เจอเลยแม่โอแม่เอด้วยอ่ะแม่โอแม่เอมาแล้วอรออุ๊ยขอบคุณมากโอ้ใจส้มอาใจมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สงสัยแม่โอไปแอบซุ่มทำทำคลิปได้เลยเพื่อนนะคะ ไปแอบทำคลิป เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้ครูใจทุกวันเสาร์ที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารจังหวัดนนทบุรีพี่ป้อมอยู่นะคะ ใครอยากจะมาเรียนมาเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนมาทักครูใจมาก่อนนะ ทักมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่เจอทักมาก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีเวลามาหรือว่าไม่สะดวกมาก็มาฟังในไลฟ์เนาะสวัสดีค่ะพี่ต่ายมาฟังในไลฟ์นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ใครสะดวกมาฟังพี่ถาวรสวัสดีค่ะ ใครสะดวกมาก็มาฟังได้นะคะ หรือใครจะไปเรียนจับมือทำทุกวันเสาร์ก็ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนนะคะครูใจพูดจาอะไรนะคะทำให้ทุกคนไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะเอ่อด้วยด้วยรักและผูกพันคือครูใจตั้งใจที่จะสอนมากกว่าเนอะถ้าไม่ทักทายใครต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่เอ่ออยากจะสอบถามอะไรขอเก็บคำถามไว้พรุ่งนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะคลิปคุณภาพในสิ่งที่เราอ่ะสิ่งที่เราขอบคุณมากแม่โอสิ่งที่เราไม่เคยคิดมันคือเส้นผมบังภูเขานะคะ ต้องขอขอบคุณโค้ชมีนาด้วยนะคะเพื่อนๆใครสนใจจะมาเรียนมาเรียนได้น้อง ถ้าน้องมีโอกาสมาน้องจะมาให้นะคะ ตอนนี้น้องกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยอยู่นะคะเดอะเบสสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะอ่ะโอเค ตอนนี้กล่อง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 นะคะ กล่องนะ เพื่อนๆใครที่ข้างข้างบนข้างบนมาเรามีทั้งถุงม่วงนะ แล้วก็มีทั้งกล่องสมบัติ เพื่อนๆใครที่อยู่ข้างบนนะ ลงมาเก็บได้เลยนะคะ ลงมาเก็บได้เลยนะเพื่อน แล้วก็ครูใจขออนุญาตลงนะคะ ไม่ถ้าใครใครต้องขออภัยนะคะ ลงแล้วนะคะ ลงแล้วนะคะ โอ้โหแน่นมากขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ลงแล้วลงแล้ว ใครได้สมบัติไปดีใจด้วยนะ
ผมไม่งั้นพ่อค้าข้างบ้านพ่อค้าจะบอกว่าเสียงดังจังเลยพี่น้อง <laughs> ครับผมสวัสดีครับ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  ดีครับมาจาดีครับมาจาดีครับมาจาลำโพงบลูทูธของเรียวฟีดครับผมครับกับลำโพงบลูทูธของเรียวฟีดมาแล้วผม
สวัสดีคุณยายรัศมีนะคะ ที่ถูกใจไลฟ์ให้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเกี่ยวก้อยกันได้เลยนะคะ เกี่ยวก้อยกันได้เลยเนาะเพราะว่า
ผู้จัดอยู่หลังบ้านแป๊บนะไม่ได้ทักทายใครขวาใครนะคะ สามเป้าแล้วนะ